สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับวันนี้เอกสรวิศทำเลทอง Channel นะครับซื้อขายบ้านและที่ดินราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงครับผมวันนี้มานำเสนอที่ดินสามโฉนดติดกันนะครับเป็นเจ้าของเดียวกันที่ตั้งก็ตำบลจอมบึงนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับผมเป็นที่โฉนดนสสี่จครุฑแดงนะครับตอนนี้ก็ติดกับถนนลาดยางเลยนะครับ ที่เราเห็นนี่คือถนนลาดยางนะครับ เส้น ชุกว่าจัดสรรลังม่วงนะครับเป็นถนนทางหลวงท้องถิ่นนะครับแล้วก็ห่างจากถนน สี่ศูนย์สองหก เข้ามาอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับผม แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นถนน ลาดยางห่างจากถนน สี่ศูนย์หนึ่งหก นะครับตรงนี้ก็ห่างอยู่ที่ประมาณแปดร้อยเมตรครับตรงนี้ก็ที่ดินก็อยู่ระหว่างกึ่งกลางของถนนทางหลวงทั้งสองเส้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ติดกับแปลงเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านหลายหลังครับผมตรงนี้ก็ แปลงที่หนึ่งนะครับหนึ่งไร่ หนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบสามตารางวานะครับตรงนี้ติดถนนลาดยางครับหันหน้าทางทิศเหนือก็ขายไร่ละ แปดแสนสามหมื่น บาทนะครับอันนี้พร้อมโอนให้นะครับผมก็ติดกับแปลงเพื่อนบ้านนะครับก็มี รั้วลวดหนามทางด้านทิศตะวันตกไว้แล้วนะครับหนึ่งฝั่งแล้วก็ เดี๋ยวเราไปชมภาพประกอบทั้งสามแปลงนะครับติดกันครับผม ครับผม โฉนดแปลงแรกก็หนึ่งไร่ หนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับ กับยี่สิบสามตารางวานะครับตรงนี้ก็จะ ปลูกสวนมะขามเป็นมะขามยักษ์นะครับตัวนี้มะขามยักษ์ก็ปลูกไว้ในพื้นที่หลายสิบต้นอยู่ครับ ที่ดินก็เป็นที่ที่ดินร่วนบนทรายนะครับตัวนี้ก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลร่วมร้อยเมตรนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับผมติดกันทางทิศตะวันออกนะครับ ตรงนี้ก็มะขาม เพิ่งเก็บผลผลิตมานะครับแล้วก็จะมีมะม่วง อาร์ ทู อาร์ ทู นะครับ อาร์ ทู กำลังติดลูกเลยครับผม ก็เดี๋ยวพอเวลา เขาใหญ่เต็มที่จะประมาณลูกเป็นกิโลกิโลกว่าเลยนะครับนี่ครับเป็นมะม่วง อาร์ ทู ครับผม กำลังติดลูกเลยครับผมนี่ครับ ผลกำลังเริ่มใหญ่นะครับลูกจะใหญ่มาก ครับแปลงที่หนึ่งนะครับ มี มะม่วง อาร์ ทู ในที่ด้วยแล้วก็มะม่วงอ่าเป็นมะขาม เป็นมะขามที่ว่าไว้แช่อิ่มนะครับเป็นฝักใหญ่ครับผมเรียกว่าตอนนี้ติดฝักไปแล้วก็เนี่ยครับอันนี้เป็นผลผลิตที่ว่าเขาแห้งแล้วเจ้าของทำการเก็บไปแล้วนะครับ ก็จะมีเหลือเหลือบ้างนะครับ อันนี้ก็เนื้อเขาจะแดงนะครับแล้วก็ฝักใหญ่ครับผม ตอนที่ว่ายัง ต้นน้อยๆก็สามารถที่จะไปทำเป็นมะขามแช่อิ่มได้แล้วก็มีต้นตรงนี้ก็จะเป็น ต้นไม้หลายต้นเลยนะครับมะขามปลูกเป็นแถวเป็นแนวเลยแล้วก็จะมี ทางนั้นก็จะ ติดเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็จะมี ต้นไอ้ต้นตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวชื่อเขาสามชื่อนะครับ ต้นก้ามปูนะครับตัวนี้ก็ใบนี่จะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับต้นก้ามปูนี่ก็คือในที่มีอยู่สองต้นครับกำลังใหญ่เลยครับ แล้วก็เชื่อมมาแปลงที่สองนะครับแปลงที่สองก็จะ ติดถนนคอนกรีตทางด้านทิศใต้นะครับ แปลงที่สอง ก็เนื้อที่ประมาณ สองไร่ครับผม สองไร่นะครับก็ประมาณนี้เลย ก็จะมีมะขามเช่นเดียวกันมะขามแซมกับต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็ ที่ดินเราก็จะเรียกว่าสูงเสมอถนนนะครับตรงนี้ แล้วก็ทางอีกแปลงหนึ่งก็อยู่ประมาณทางริมครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปแปลงให้ดูครับว่าจะมีทั้งหมดขนาดเท่าไหร่นะครับพื้นที่ก็ตรงนี้ก็เดินทางสะดวกสบายนะครับห่างจากถนน สี่ศูนย์สองหก นะครับเส้นปากบึงน้ำพุนะครับเข้ามาอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะมาถึงแปลงที่ดินครับเป็นถนนลาดยางทางด้านทิศเหนือนะครับแปลงที่หนึ่ง แปลงที่สองก็จะติดถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ห่างจากถนน สี่ศูนย์หนึ่ง อ่า สี่ศูนย์ อ่า หนึ่งหก นะครับเส้น ทางหลวงชนบทเส้นเดียวกันเข้ามาอยู่ที่แปดร้อยเมตรแล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลสมเด็จพระราชจอมบึงนะครับก็อยู่ที่ประมาณสองกิโลครับห่างจากมหาลัยราชภัฏจอมบึงนะครับแล้วก็ตลาดสดจอมบึงสภ.จอมบึงก็อยู่ที่ประมาณสามกิโลครับแล้วก็ห่างจากถนน สี่สิบ อ่า สามศูนย์แปดเจ็ด นะครับเส้นราชบุรีผาปกตัวนั้นก็ขยายเป็นถนนสี่เลนแล้วครับอยู่ที่ประมาณสองกิโลครับ แล้วก็ห่างจากร้านอาหารหมูป่านะครับแล้วก็ ร้านอาหารลมโชยแล้วก็ ร้านต้นไผ่นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองกิโลเช่นเดียวกันแล้วก็ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวนะครับถ้ำจอมพล สวนลูกชาตินะครับก็อยู่ที่ประมาณสามกิโลครับห่างจาก สวน สัตว์เขาประทับช้างนะครับแล้วก็ถ้ำเขาบินนะครับอยู่ที่ประมาณห้ากิโลครับห่างจากถนนเพชรเกษมนะครับแล้วก็ ตลาดราชบุรีห้างแมคโครห้างบิ๊กซีโลตัสนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลครับผมถ้าท่านใดเดินทางจากกรุงเทพมหานครจุดเริ่มต้นที่สายใต้ใหม่ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตรครับผมฝากที่ดินทั้งสามแปลงด้วยแล้วกันนะครับเป็นที่โฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับเป็นเขตเทศบาลเมืองจอมพลครับตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านเยอะครับผม แล้วก็ราคาราคาขายก็อยู่ที่เพียงไร่ละ แปดแสนสามหมื่น บาทนะครับก็พร้อมโอนให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต่อไร่นะครับ ก็รวมๆกันแล้วทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ สี่ ไร่กับ แปดสิบสาม ตารางวา สามโฉนดนะครับเป็นครุฑแดงทั้งหมดเลยก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆของใคร ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเอกสรวิศก็มีบริการต่างๆมากมายนะครับมีบริการขุดบ่อถมที่สร้างบ้านนะครับปลูกป่าจัดสวนแล้วก็บริการอื่นๆอีกมากมายเป็นกันเองนะครับก็อย่าลืมกิ้งก้างกันมาแล้วก็มาดูมาชมกันนะครับวันนี้ต้องฝากที่ดิน โฉนดครุฑแดงทั้งสามแปลงไปด้วยก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กันวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนติดตามชมใหม่ในคลิปหน้าครับมีที่สวยมากมายวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ